ครับ ต่อเนื่องพี่น้อง ต่อเนื่องเลยเด้อครับเด้อ ตรงหน้าแมคโคร เอ้ย ตรงหน้าดูโฮม ถนนมิตรภาพ ทางหลวงหมายเลข 2 ออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางเมืองอุดร รถตอนนี้กำลังหลาย แน่นเอียดเลยครับ เห็นแล้วทยอยกันมากมายเลย เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ติดตามไปเบิ่งว่าหน่อยหลายส่ำใดนะครับ แล้วพี่น้องที่เดินทางมาสิได้ระมัดระวังนะครับนะ ว่ารถมันเริ่มทยอยเข้ามาเยอะแล้ว ไป ลุยไปเลยครับ เริ่มคลิปจากหน้าดูโฮม และตรงปั๊มบางจากนี่แหละครับ พี่น้อง ไป ลุยกัน พี่น้อง ไปเบิ่งครับ ลุยเลย ถนนมิตรภาพด้วยครับเด้อ ถนนมิตรภาพนะครับ หมายเลขทางหลวงหมายเลข 2 นั่นเองนะครับ มุ่งหน้าออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปเมืองอุดรธานี อ้าว พี่น้องไปเบิ่งรถนำกันว่ารถหลายหน่อยหลายส่ำใด Winya สิอยู่เลนซ้ายๆ ซ้ายหมู่นี่ล่ะ เพราะว่าเลนขวาสองเลน นี่หนึ่งคันแล้วที่สัมภาระเต็มคันรถเต็มท้ายรถ เห็นปะนะครับ แล้วระวังรถจอดนำเด้อพี่น้องเด้อ ยามคืนเด้อนะครับ รถพ่วงรถยาวๆ นี่จอดอยู่ข้างทาง รับประทานอาหารเนาะครับ นั่นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่มีสัมภาระเต็มคันรถเลยพี่น้อง กะลูกหลานพี่น้องที่ติดตามคลิป Winya อาจจะเป็นลูกหลานพี่น้องก็ได้นะครับเนาะ นะครับ โอ้ เว้าไปว่ามาคอแห้งเด้อ <laughs> โอ้ จะกินน้ำได้บ้านเบาหลายๆ ก็ได้ บ่แม่นหยังดอก ก็เพราะอยากให้พี่น้องเห็น อยากให้พี่น้องเห็นนะครับ อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ เบิ่งว่าลูกหลานที่ไปเฮ็ดงานกลับมา มาสู่บ้านพี่น้องนี่ อีพ่ออีแม่นี่ ย้อนหยังพี่น้องเนาะ ลูกหลานที่มุ่งหน้าขับรถมาเบิดมื้อเบิดเว็น เมื่อยก็เมื่อย หิวก็หิว นี่อีกหนึ่งคัน สามคันแล้วที่ขนสัมภาระเต็มคันรถแบบนี้ ออกจากเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรธานี ถนนมิตรภาพนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวสิมีอีกบ่ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ นี่แหละครับพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาสิเป็นจั่งซี้ ถึงหน้าเทศกาลต่างๆ สิพากันกลับบ้าน สัมภาระเป็นหยังเต็ม หนึ่งของฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผมเห็นแล้วผมอึ้งนะครับ ดีใจนะครับ ในสิ่งเหล่านี้นะครับ ถึงพ่อแม่เราจะจากไปเนาะ แต่พี่น้องเรายังอยู่ คนที่หน้าที่ต้องทำก็คือไปทำงานเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็มีหน้าที่ของเขาเจ้านะครับ ลางานหลายก็สิบ่ได้นะครับ นี่ โอ้ย ตลาดนัดพร้อมบ้าน เบ้อ นี่นะครับ เขาเอิ้นว่าเขตเทศบาลสำราญเด้นี่นะครับ ตรงสะพานลอยนี่นะครับ โอ้ย คึกคักเนาะพี่น้อง นี่แหละคนอีสานบ้านเฮาครับ ไปอยู่ไสก็คึดฮอดบ้านฮอดซอง คึดฮอดพ่อฮอดแม่ คึดฮอดรอป้าฮอดลุงเนาะ ครับผม อ้ายชายผู้เพิ่นดูแลเลี้ยงเฮามาเด้อ สิบอกให้เด้อครับ ถึงพ่อแม่เราไม่อยู่นะครับ พี่น้องเรายังอยู่ที่บ้านอยู่เยอะนะครับ พ่อแม่คือเสาหลัก หลังจากพ่อแม่ก็คือพี่นะครับ พ่อแม่ก็คือเป็นพระนี่อีกหม่องหนึ่งนะครับ พ่อแม่คือพระผู้บุกเบิกที่อยู่อาศัยให้เรามา สิ้นพ่อแม่ก็เป็นพี่ เป็นพี่ เป็นพี่เอื้อย พี่เอื้อยยังไงพี่น้อง นั่นแหละครับ อย่าลืมบุญคุณเพิ่นเด้อครับเด้อ เพิ่นสร้างเพิ่นแปลงมาให้พวกเฮา แต่กี้เฮาเป็นหยังเฮาบ่ทันเกิด ก็มีอ้ายชายเพิ่นแปลงมาจากพ่อจากแม่ เฮ็ดงานคู่กับพ่อกับแม่มานะครับ เพราะหยัง สร้างแปลงไว้ให้ลูกให้หลานนั่นล่ะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้แม่นบ่ จากพ่อแม่เบิดแฮงก็มีอ้ายนั่นล่ะ อ้ายพี่เฮานั่นล่ะ ผู้เพิ่นสร้างเพิ่นแปลงไว้ให้ มิฉะนั้นอย่าลืมบุญคุณ บุญคุณที่ท่านแปลงไว้ให้ ถ้าลืมบุญคุณท่านจะไม่เจริญนะครับ พี่น้อง มันสิบ่เจริญนะครับ ถ้ามีเงินมีทองก็ปอนมาไว้ให้เพิ่นใช้หยังๆก็แล้วแต่นะครับ บุญคุณเพิ่นนั่นใหญ่หลวงพี่น้อง พระท่านเคยสอนอยู่แล้วว่า ท่านมาทำบุญที่วัดเนี่ย พระที่บ้านน่ะ ท่านสบายยัง ท่านอยู่ดีสบายยัง พระท่านถามอ่ะ บางคนก็งง พระอยู่ที่บ้านเป็นหยังเนาะ พระอยู่บ้านอยู่ดีไหมครับ บ่แม่นพระพุทธรูปนั่งอยู่สถาน พระพุทธรูปก็เรื่องหนึ่ง พระพุทธรูปนั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ พระเพิ่นถาม พระท่านผู้นะครับ พระผู้ที่ดีนะ ท่านสอนไว้ว่า โยม อันนี้เป็นเรื่องเล่ามานะครับ ผมว่าต้องเป็นเรื่องจริงแหละ เขาเจ้าจึงเว้านะครับ โยม มาทำบุญที่วัดนั่น พระที่บ้านน่ะ ท่านอยู่ดีสบาย ท่านกินอะไรยัง ท่านทานอะไรยัง หมายถึงว่า พระคุณพ่อ พระคุณแม่ ที่ท่านอยู่ในบ้านน่ะ ท่านอยู่ดีกินดีไป กินดีหรือยัง แม่นบ่ พระคุณพ่อพระคุณแม่ที่ท่านเลี้ยงเรามาน่ะ ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามาตั้งแต่แบเบาะอยู่ ตั้งแต่ตั้งท้องมา 8-9 เดือนก็บ่แฮงแล้ว กินหยังก็คลำกิน พระเพิ่นเว้าจังซี่ จังคิดออกว่าพระคุณพ่อคุณแม่ นั่นพระอรหันต์ชั้นหนึ่ง พี่น้องคิดให้ดี นี่คันที่ 7 นะครับ ที่มีสัมภาระ สัมภาระสิ่งเหล่านี้ ก็คือผู้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่น กลับมาบ้านซื้อของมาฝากอีพ่ออีแม่ ฝากพี่ฝากน้อง เห็นไหมครับ บุญคุณนั้นจงเจริญแบบนี้นะครับ คิดถึงพ่อแม่ พ่อแม่ ท่านมีที่มีทางให้เราอยู่อาศัยทุกวันนี้ มาจากไหน ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพ่อของแม่เราสร้างไว้ บุกเบิกไว้ให้เรา จากพ่อแม่และใครก็มีพี่ พี่ชาย พี่สาว ทุกคนนั่นแหละครับ ที่อยู่ในบ้านนั่นแหละ เมื่อก่อนเราเป็นอะไรอ่ะ ยังไม่รู้เรื่องนะมะ นั่นแหละครับ ถ้าใครนึกถึงบุญคุณพ่อแม่ บุญคุณพี่ ผู้บุกเบิกไว้ให้เรา คนนั้นเจริญนะครับ ไม่คิดถึง ก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของท่านใครมันเนาะ ไม่ว่ากัน ใครมีโอกาสเข้ามาหาพ่อแม่เถอะ ทำบุญกับพ่อกับแม่เถอะนะครับ เหลือกินเหลือใช้ก่อน ค่อยไปทำที่วัดก็ได้ วัด ผมไม่ได้ว่า ไม่ได้แอนตี้ว่าไม่ให้ไปทำบุญที่วัดเด้อ ผมว่าแอนตี้บ่ให้ไปเฮ็ดบุญที่วัดเด้อครับ ให้ไปเฮ็ด แต่ว่าให้เงินมันเหลือกินเหลือใช้ หรือพ่อแม่อยู่ที่บ้านเนี่ย อยู่ดีสำบายไป อยู่ดีกินดีไป เพิ่นมีข้าวแลงกินกับหยัง คู่มื้อเพิ่นกินกับหยัง เพิ่นมีเงินใช้บ่ อีพ่ออีแม่มีรายได้อีหยังบ่ คิดเบิ่งครับ คิดเบิ่งให้ดี เพิ่นมีเงินเดือนเงินดาวบ่ อีพ่ออีแม่ เพิ่นค่าเพิ่นอยากกินนมซะก่อน อยากกินนมเด้เด้ เกิดเงินบ่มีก็บ่ได้กิน เฮาสิบ่บาปบ่พี่น้อง คิดเบิ่งนะครับ อย่าคิดว่าฟังเทศน์เด้อ ธรรมะก็แล้วกัน คิดว่าเป็นธรรมะเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มิฉะนั้นมีก็แบ่งให้พ่อให้แม่ใส่ไว้ใส่มือติดไว้บ้าง ถึงว่าท่านไม่ได้กินขนม ลูกหลานที่ท่านเลี้ยงอยู่นั่น ก็ได้กินขนม ลูกหลานอยากได้กินก็ได้กิน ถึงว่าเพิ่นบ่ได้กิน ลูกหลานได้กิน เพิ่นก็ดีใจนะครับ โอ้ เว้าหลายโพดเนาะพี่น้อง อ่ะ จังสิสรุปง่ายๆ ก็คือว่า ขอจงคิดถึงบุญคุณพ่อแม่ ท่านไม่อยู่ก็อุทิศบุญไปหาท่าน พี่ชาย พี่สาว คนที่บุกเบิกต่อจากพ่อจากแม่เราคือใคร แบกมีดไปถางไฮ่ ถางไฮ่ ถางนา เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เอิบคันแทไว้ ให้คูบักใหญ่ เพื่อให้น้องนุ่งทำมาหากินได้ปัจจุบันนี้ บุญคุณท่านนั่นคิดถึงเด้อ นะครับ ถ้าท่านไม่คิดถึงท่านจะถือว่าเป็นคนอกตัญญู ไม่คิดถึงบุญคุณคน ไม่คิดถึงบุญคุณพ่อแม่ นั่นแหละครับพี่น้องเด้อ อย่าเป็นคนอกตัญญู เป็นคนรู้บุญคุณคนเด้อ สิได้เจริญ เจริญเด้อพี่น้องเด้อ อนุโมทนา สาธุ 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 คิดดีทำดีได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ท่านเพิ่นก็สอนอยู่บ่เซา คิดดีทำดีได้ดีนะครับ นะครับ เอาเลย เลยลืมเทศน์ เทศน์ก็เลยลืมเบิ่งรถนะครับ นี่อีกคันหนึ่ง คันที่ 9 นะครับ ขนสัมภาระผ่านไปแล้ว ขณะนี้วันที่ 27 ที่ถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง ก็ยังเห็นรถเดินทางกลับมาเรื่อยๆ นะครับ ผู้เขาเจ้าอยู่ทางไกลเนาะ แล้วผู้อยู่ทางโคราชทางพุ้นอีกล่ะนะครับ บ่ได้ขึ้นมาพี้ เขาเจ้าก็สิบ่เห็นนะ ค่อยๆ ขับเด้อครับเด้อพี่น้อง ค่อยๆ ขับไปเด้อนะครับ ค่อยๆ ขับไป นี่คันหนึ่งเต็มสัมภาระเต็มคันรถเลยนะครับ ดีใจครับ นี่คันหนึ่งสัมภาระเต็มคันรถ เจอเร็วรถเก๋งอีก ป๊าด พุ้นพักอยู่พุ้นก็มี <laughs> เมื่อยก็สิพักข้างทางก็มีนะครับเนาะ นะครับ ดีใจครับที่ลูกๆ หลานๆ นี่คึดฮอดพ่อแม่ กำพืช เขาเอิ้นว่ากำพืช นั่นพุ้นเอาตู้เย็นมาพร้อมก็มีนะครับ พื้นฐานของเราลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ อย่าลืมบุญคุณพ่อแม่อ้ายชาย บุญคุณเพิ่นนั่นใหญ่ล้นเหลือหลายนะครับ ผู้เพิ่นบุกเบิกไว้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไว้ให้เฮา ไปเอิบคันแท แข่งกับพ่อกับแม่ เฮ็ดไว้เพื่อน้องเพื่อนุ่งนะครับ นี่อีก นี่แม่นหยัง หน้างานหรือแม่นหยังนี่ เต็มมึงตึงอยู่นี่ พุ้นน่ะ ส่งงานตัวนั้นนะครับ บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง พุ้น สัมภาระเต็มคันรถเลย เห็นบ่ 10 คัน 11 คัน ป๊าด เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ เขาเจ้าคิดฮอดอีพ่ออีแม่ คิดฮอดพ่อลุงแม่ป้า คิดฮอดน้าอา อ้ายชายนะครับ จำคำ Winya ไว้เด้อครับเด้อ บุญคุณพ่อแม่ บุญคุณอ้ายชายที่เพิ่นเฮ็ดสร้างแปลงไว้ให้เฮานั่น อย่าลืมบุญคุณเพิ่น ที่เฮามีหม่องอยู่หม่องเซานะครับ บางคนเอาที่อีพ่อ เอามูลพ่อมูลแม่ไปขายนะครับ ไปขายกินขายเที่ยวเบิดครับ มันมีแต่อับจนนะครับ รักษาไว้ให้ดี มูลมังอีพ่ออีแม่อ้ายชายเพิ่นเฮ็ดไว้นั่นนะครับ คิดฮอดเพิ่น คิดฮอดเพิ่นนะครับ อ๋อ รถคันนี้มาแล่นนำก้นแฮงแท้ เป็นตาย้านรถพ่วงบัก <laughs> เอา ขับเร็วๆ หนีจากมันกันพี่น้องเนาะ นั่นแหละครับ ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านที่เดินทางกลับบ้านช่วงเสร็จปีใหม่นี่ ปลอดภัยนะครับเด้อ นะ ค่อยๆ ไปครับ ยามคืนรถหลายๆ ก็บ่ต้องฟ้าวนะครับเด้อ ขับเรื่อยๆ เมื่อยก็จอด ขับหม่องใดมีก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ นั่งกินซะก่อน พักยืดแข้งยืดขานะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย รถมาข้างหลัง Winya แม่เปิด เอาเด้อ สินับคันให้เบิ่ง หนึ่ง รถตู้นะครับ สอง รถกระบะ สัมภาระเต็มคันหลัง เต็มหลัง นี่เห็นบ่ สาม รถกระบะ สี่ รถตู้ เบิ่งดูแซงกันขึ้นมาลึบๆ มันติดรถใหญ่อยู่หั่น มันแซงบ่ได้นะครับ ห้า รถกระบะ หก รถกระบะ โอ้ย รถแวน รถแวนนะครับ หก นี่ครับ เห็นปะ เจ็ด รถกระบะคือเก่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดูนะ เจ็ด รถกระบะ ป๊าด แนมมาเอา พุ้นน่ะ สัมภาระเต็มคันรถเลยพี่น้อง เจ็ด แปด โอ้ รถพ่วงคันนี้ให้เพิ่นแซงไปโลดเนาะ เอา เพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าว เพิ่นอาจจะไปเก็บงานนะครับ ส่งงาน พุ้นน่ะ ยาวเพิ่นเลย <laughs> เพิ่นแซง ให้เพิ่นแซงไปโลดนะครับ เฮ้ย แนมกระจกหลังดูครับ ผมบ่เห็นเลย เอา บ่แนมก็ได้ ที่แน่รถหลายนำก้นกันยาวๆ นะครับเนาะ เดินทางโดยปลอดภัยเด้อครับเด้อ นะครับ พุ้นน่ะ รถเก๋งส่วนตัวก็มีนะครับ อาจสิ พุ้นน่ะ สัมภาระ เห็นบ่ครับ แค่ออกจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางอำเภอน้ำพองนะครับ บ่ทันฮอดน้ำพองซ้ำ เป็นสิบๆ กว่าคันแล้วนะครับ เห็นๆ เนาะ ที่ว่ามีสัมภาระเต็มคันรถนี่ เห็นบ่นี่ <laughs> นี่ก็แม่น เห็นบ่พี่น้อง ว่า Winya ว่าเล่นเนี่ย นี่แหละ Winya ถึงได้มาเกาะติด มาเก็บภาพแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เนี่ยเห็นบ่มากมายเลย นี่อีกพี่น้อง โอ้ย เริ่มแล้ว บ่งบอกว่าเขาเจ้าเริ่มทยอยมาแล้ว ออกเดินทางแต่เช้าแม่นบ่ เดินทางแต่เช้า ขึ้นมา คือจะมาฮอดขอนแก่น ช่วงขอนแก่นนี่แหละ รถก็สิหลายเนาะ รถอาจสิติดแน่นะครับ อาจสิแวะกินข้าวกินน้ำนะครับ พุ้นน่ะ ย่วยๆ มา ปุ้ย เอาพี่น้องนะ เห็นได้ชัดเลยว่าการเดินทางของพี่น้องประชาชน หรือลูกหลานที่เดินทางมาจากเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงาน มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง โอ้ยนะครับ ดีใจเด้นะครับ ดีใจ ดีใจนำพี่นำน้อง อีพ่ออีแม่เพิ่นถ่าเนาะ ครับผม ครับผม ผู้เพิ่นก็สิต้มไก่ไปถ่าก็มีนะครับ ต้มไก่ไปถ่าลูกพุ้น เต็มสัมภาระเต็มคันรถ เห็นบ่พี่น้อง นี่รถเก๋งส่วนตัวก็มีนะครับเนาะ รถแวนจังซี้นะครับ ก็มีผู้โดยสารอยู่ในรถแวนจังซี้นะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง Winya ถึงได้มาเกาะติดบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ไป แนมไปกระจกหลังนี่พี่น้อง แซวสะเลย พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออนซอนนำนะครับนะ เดินทางปลอดภัย ไปฉลองกันอยู่บ้านกันเด้อ ไปหาไก่ปลาต้มปูสาปลา บ่ทันสาก็มี บ่ทันสูบน้ำจากสาก็มี ให้ลูกหลานมาฮอดก่อนสิมาเนาะ ไปสูบน้ำปลา กินต้มปลา ต้มปลาค่อใส่เส้นก็แซ่บๆ เลยนะ <laughs> เนาะ โอ้ นะครับ Winya บ่ขับเร็วนะครับ ขับเรื่อยๆ เพราะอยากเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เนี่ย หลุด หลุดอยู่ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง บ่ได้ขาดสายเด้นี่ เพราะ Winya เกาะเลนซ้ายไว้ เขาเจ้าบ่กล้าแซงนะครับ เกาะตูด Winya อยู่สองสามคันนี่นะครับ ไปบ่ได้เลย เข้ามาเลนนี่ละไปบ่ได้เลย นั่น สัมภาระเต็มอยู่นะครับ นี่คือกัน มองอยู่กระบะเห็นนะครับ นะครับ จะบ่กล้าแซง เพีย แม่นหยังน้อนี่ เขาขนไปใส่น้อ <laughs> เอา ปื๊ด แนมกระจกหลังพี่น้อง แนมกระจกหลัง ไฟเหลี่ยมมาๆ ทุกคนเป็นแถวเลย เอา เดี๋ยวไปฮอดทางแยกเขาเขื่อนนะครับ พี่น้อง Winya ก็สิฮอดทางแยกเขาเขื่อนเนาะ เพราะ Winya สิเข้าบ้านนะครับ บ่ไปฮอดน้ำพองดอกนะครับ เอาทางแยกเขาเขื่อนจะไปจอด ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าอยู่ช่วงนั้นน้อยหลายส่ำใดเนาะ สิได้เห็นนำกันเนาะ ไปลุ้นกัน เอ้ย รถใหญ่ๆ มาไหมนะครับ เอา ไปเรื่อยๆ พี่น้อง รถใหญ่มันสิด่าเอา ครับ เอา เดี๋ยวให้รถใหญ่คันนี้แซงกัน บ่แม่น Winya อยากเก็บภาพแบบธรรมชาติใช่ไหมครับ เนี่ยมันติดรถใหญ่ เห็นบ่ รถใหญ่พ่วงนี่ เห็นบ่นี่ เนี่ยนะครับ เนี่ยรถใหญ่พ่วง เห็นบ่ รถเหลือเล่แล่นหลายบ่ได้นะครับ วัดคำหมูช้าง สาธุ เอาบาดนี้ หลุดรถพ่วงไปแล้ว เปิด แนมข้างล่าง แนมข้างล่างมาพี่น้อง เอา พุ้น เอา เบิ่งดูเนี่ย เอา หลาย หลายหรือน้อย พี่น้องลองพุ้นน่ะ สัมภาระเต็มคันรถเลย เห็นบ่ พุ้นน่ะ ถนนมิตรภาพเด้อครับเด้อ ออกมาจากขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางอุดรเนาะ รถนำก้น Winya แตกแซวแซวมาค่ำไปเลยครับ 6 โมงกว่าแล้วนี่นะครับ กล้องอาจสิบ่ชัดเด้อครับเด้อ อาจสิมัวๆ สลัวจักหน่อยนะครับ บ่ชัดเจน อยากให้เห็น อยากให้เห็นบรรยากาศ อยากให้เห็นบรรยากาศที่พี่น้องขับรถกลับบ้านนะครับ ขับรถมาภูมิลำเนานะครับ ส่วนสิฮอดวันที่ 28 29 30 โอ้ย 31 มื้อนั่นล่ะนะครับ เพียบเลยเนาะ รถนะครับ เขาเจ้าก็สิทยอยมา ค่อยๆ ขับเด้อครับเด้อ ค่อยๆ กันไปนะครับ บ่ต้องขับเร็วดอก เมื่อยก็พักเด้อครับเด้อ ข้างทาง บ่ได้ปั๊มน้ำมันก็พัก เข้าห้องน้ำห้องในก่อนนะ โอ้ ลืมถ่ายว่าหั่นพี่น้องเอ้ย เมื่อย คนเจ้านั่งรถเมื่อยก็สิจอดข้างทางเนาะ นะครับ พุ้นน่ะ เอียดเลยนำก้น ป๊าด พี่น้องเอ้ย แนมกระจกหลังไหม เห็นบ่เนาะ เห็นแนมกระจกหลัง พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เป็นแถวเลยนะครับ พุ้นน่ะ แม่นเบิด เอาฮอดมอไซค์มา <laughs> เอามอไซค์มาใส่นำบ้านนี่เด้อครับ หรือบ่แน่ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ มาฝากให้ลูกให้หลานสินะครับเนาะ เอา Winya สิเลี้ยวเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเด้อ บ่ไปน้ำพองเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่วะ เขื่อนอุบลรัตน์นี่ล่ะ Winya สิเข้านี่ล่ะ นี่ เลี้ยวซ้ายเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เลย ตรงไปอุดรธานีหนองคายพุ้น ตรงพุ้นยาวอาดลาดเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ Winya สิเข้าเลี้ยวซ้ายเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ เอาสิพาไปจอดเบิ่ง ซอมเบิ่งรถมันหลายปานใดในช่วงนั้นเนาะ ช่วงที่ตรงติดไฟแดงนี่ ว่ารถสิหลายปานใดนะพี่น้อง ไปเบิ่งคร่าวๆ เดี๋ยว แต่แบบนี้จะเข้ากันพี่น้อง ปราบ ปรึบ เนาะ ไปเบิ่งพี่น้องนะ เอา รอเบิ่งบาดนี้ รอเบิ่งว่ารถมันสิแน่นสิหลายปานใดนะครับ สัมภาระมันสิผ่านจุดจาดจุดจาดเท่าใดนะครับนี่ เอาแนมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตรงไฟแดงนี่บ่ติดไฟแดงไงเนี่ย ไฟเขียวเลยเด้นี่ อาลาดอาลาดเลยเนาะ นะครับ เนี่ยไฟแดงเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะ เขื่อนอุบลรัตน์อยู่นี่เนาะครับเนาะ นะ อ้าว ไฟเหลืองแล้ว ไฟเหลืองแล้วนะครับ เบิ่งรถสิหลายส่ำใด เอา ปึ๊บ เบิ่งครับ โอ้ย เลี้ยวเข้าไปนี่ก็หลายเด้ เลี้ยวเข้าไปเขื่อนอุบลรัตน์นี่หลาย เลี้ยวเข้าไปทางหนองบัวลำภูนี่ก็หลายนี่ เส้นนี้มันไปเมืองเลยได้นะครับ ไปเมืองเลยได้ ไปหนองบัวลำภูได้นะครับ เส้นนี้ไปอุดรก็ได้คือเก่าครับนะครับ แล้วแต่พี่น้อง อาจสิแวะเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย เอา ติดบ่ถึง ไฟแดงบ่ถึงนาที รถยาวปึ๊ดเลยพี่น้อง รถยาวปึ๊ดเลยนี่ เอา นี่ นี่ นี่เห็นบ่ เลี้ยวเข้าเขื่อนก็หลาย เอา พี่น้อง สิให้เบิ่ง ให้เบิ่ง เอา ว่าหลายส่ำใดนี่ พุ้น คราวเดียวพี่น้อง โอ้ย พุ้น เห็นบ่ ยาวอาดลาดเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ นะครับ เอาซั่นล่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเดินทางโดยปลอดภัยเด้อ ให้คลิปแบบนี้ดีๆ จังซี่ หากมันถูกใจพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ Winya พาเที่ยวหน่อยเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆ FC เข้ามาใหม่ กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อแจ้งเตือนว่าท่าน Winya มีคลิปใหม่ๆ ก็สิให้พี่น้องเบิ่งเห็นก่อนหมู่นะครับเนาะ แค่นี้ก็ยาวบักแฮงแล้ว เอาไฟเขียวแล้ว เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย ว่ามันโดนปานใดมันจังสิหลุด เอาเบิ่งเด้อครับเด้อ นั่นไฟเขียวเลยเด้อนั่น พุ้นน่ะ ไป อ้าว ย่วย ย่วยแล้ว เอาเบิ่งสิจักนาทีจังสิหลุดนะครับ อยากให้ฮู้จริงๆ บ่มีการตั๋วกัน เอาเบิ่งดูครับ คนหลายคนน้อยส่ำใด เบิ่งส่ำใดเนี่ย เพีย นะครับ โอ้ย พุ้นน่ะ ครับ เอาซะเลยพี่น้อง บ่ทันเบิดเด้นี่ หลายอยู่เด้นี่ เอามันสิยาวเนาะพี่น้อง พี่น้องสิเบื่อเนาะ เอาจังซี่ บอกพี่น้องว่า พี่น้องเดินทางกลับบ้านภูมิลำเนา หลายอีหลี สวัสดีครับ